สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรามาที่ไร่นะคะ ก็เราจะมาดูพาลูกสาวมาขับรถเล่นนะคะ ขับรถเล่นแล้วก็เราก็จะมาดูว่ามีของอะไรขึ้นหรือยัง <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ช่วงนี้สวยมากนะคะ ดอกไม้สวยมาก อ่ะ ดูคุณลูกสาวสิ ขับรถเล่นนะคะ นี่ ขับรถเล่น บอกลูกสาวว่าขับดีๆนะ อย่าไปตำโน่นตำนี่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะคะ ว่ามีผักขึ้นหรือเปล่านะ ช่วงนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีผักขึ้นหรือยังนะ อันนี้ของเขาเนาะ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ อันนี้ของเขา แล้วของเราอยู่ไหนนี่ อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะ นี่ เห็นไหม อันนี้คือต้นหอมป่านะคะ ตัวเนี้ย หอมมากนะคะ หอมป่านะคะ แต่ดูดอกไม้สิ สวยไหมนะ ต้นพีชนะคะ ต้นพีช พาทุกคนมานะ โอ้ ดูผักเราปลูกเมื่อปีที่แล้วสิ โอ้โห มียอดขึ้นด้วย อ่ะ เก็บไปเลยนะคะ ยอดของปีที่แล้วนะเนี่ย โอ้โห ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว ดู <laughs> แค่นี้เองอะ นะคะ แค่นี้เองเนาะ ไม่เป็นไร เก็บไปเลย เก็บไป เก็บไป นี่ ขึ้นอยู่ <laughs> ได้กินอยู่สองต้น โอ้โห ก็สุดยอดมาก บอกลูกสาวว่าขับรถเล่น ดู ดูขับรถเล่น Go around. Go play around. <laughs> ให้คุณลูกสาวขับรถไปเล่นๆไปนะคะ แต่ลูกสาวก็กลัว ยังถามบอก แม่ แม่ แล้วเดี๋ยวจะโดนไหม ไม่มีคนนั่งไปเป็นข้างแหละ แบบ เพราะส่วนใหญ่แล้วคือเด็กที่อเมริกาเนาะ ถ้าสมมุติว่านะคะ เขาได้ permit แต่ว่ายังไม่ได้ license นะคะ เขาจะไม่ให้แบบขับรถคนเดียวเนาะ แล้วว่า โอ้โห อันนี้ที่ไร่นะ มันจะมีตำรวจที่ไหนล่ะเนี่ย <laughs> เพราะอันนี้อยู่ที่ไร่เนาะ มันแบบ มันเป็นในเขตของในไร่อะนะคะ บอกลูกสาวไม่ต้องกลัวนะคะ ดูสิ อือหือ สวยเชียว โอ้โห ดอกไม้สวยมาก เห็นไหม สวยมากอะ นะคะสวยมากค่ะ สวยขนาดนี้เลยจ้า สวยมาก ดอกซากุระเลยนะ เหมือนดอกซากุระเลยนะ แต่นี่เป็นต้นพีชเนาะ ว่า
Can you give me a flower?
What flower?
That flower.
What flower? ไปไปหมังมาเตมอ่ะ <laughs> ลูกสาวจะเอาดอกไม้ เดี๋ยวไปเก็บผักก่อนนะ ขอตัวเก็บผักกันนะ ดูยอดผักกันนะ สวยมาก ยอดผักน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ หอมมากอะ ลมได้ไงเนาะ น่ากินไหม ยอดแบบนี้จะน่ากินมากนะคะ หอมมากอะนะหอมมากๆเลย ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ต้นนี้ก็น่ากิน ต้นนี้จะอร่อยกว่าต้น ต้นนี้จะอร่อยกว่าต้นนี้นะ นี่ เห็นปะ ใครชอบกินยอดแบบนี้บ้างนะคะ ยอดยอดยอด โอ้โห สุดยอดมากนะ นี่ค่ะ เห็นไหม สวยมากเลยนะ โห น่ากินมากนะคะ น่ากินสุดๆจ้า Okay, you going now. Mus kom xwb.
You want more?
Ua lub so coog txhua cej.
Oh, okay.
Txav ntau, txav, I mean like taller.
Taller? This much?
Yeah, so you put in the tree so it's pretty. สิจะมีปัญญาหักได้ไหมเนี่ย ไอ้ลูกสาวฉัน Get more.
More?
Another one. So when you put in the jar, it's pretty. Yeah, on this side. Not tall. This on that side. No, push over. Oh.
Which one?
Anyone right there.
Flower fall down ตา ไปลูกสาวคนที่สอง เขาชอบใส่แจกัน Okay, it's pretty. อันนี้เลยนะคะ นี่ ยอดผักที่เราไปเก็บมานะคะนี่ หน้าตาน่ากินมากนะ บ้านเรานี่ส่วนใหญ่เขาชอบไปลวกเนาะ จิ้มน้ำพริกนะโห สุดยอดมากนะคะ แต่วันนี้จะมาผัดนะ เพราะว่าคุณสามีเขาชอบแบบผัดมากกว่านะคะ เอามาผัดกับเนื้อหมูนะ เนื้อหมูที่ครั้งก่อนสามีเขา วันก่อนน่ะ วันเสาร์นะ วันเสาร์นะ สามีเขาปิ้งนะคะ แล้วก็กินไม่หมดเนาะ แล้วเหลือเนื้ออยู่นะคะ เราก็เลยจะเอามาผัดกับนี่แหละนะ ผักของเราเนี่ยนะ ดูหน้าตาน่าทานปะ สุดยอดมากเลยนะ จิ้มน้ำพริกนี่สุดยอดเลยแหละเนี่ย นี่ยอดแบบสวยๆแบบนี้เลยอะนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้พี่นะคะ น้อง พี่สะใภ้เขาด้วยนะคะ เพราะเขาอยากรู้เนาะว่าอันนี้ชื่ออะไรนะคะ เราก็ไม่รู้นะ ต้นของมันน่ะจะเหมือนกับผักคะน้านะคะ ต้นเหมือนกับผักคะน้าใช่ไหม แต่ว่าดอกของมันจะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ไม่รู้คนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยรู้จักชื่อนะคะ รู้แต่ว่าอร่อยนะคะ จะอร่อย จะมีรสชาติของมันจะแตกต่างไปหน่อยๆนะคะ ไม่ค่อยเหมือนคะน้าเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าต้นของมันจะเหมือนกับคะน้านะคะ แต่ยอดก็จะเป็นยอดแบบสีเหลืองแบบนี้นะ เพราะต้นของมันก็จะแบบคล้ำๆหน่อยนะคะ จะแบบคล้ำๆเหมือนกับคะน้าเลยนะคะ ตอนที่เล็กๆนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบเราแบบเด็ดยอดเอาอย่างเดียวเนาะ มันก็จะเห็นความแตกต่างหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติตอนเล็กๆอะนะคะ จะไม่ค่อยรู้เลยนะคะ ว่าต้นไหนคือดอก ต้นไหนคือคะน้า แล้วก็ต้นไหนคือต้นผักชนิดนี้นะคะ เราก็ไม่รู้จักชื่อนะ แต่ว่ามีคนถามหลายรอบแล้วนะคะ ว่า เอ๊ะ ชื่ออะไรเหรอนะคะ แต่ไม่เคยรู้จักชื่อเลยค่ะ นะคะ เขาเรียก ถ้าเป็นภาษาม้งอะรู้จักนะคะ แต่ว่าเป็นภาษาไทยไม่รู้จักชื่อนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อของเราที่เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดนี่แหละนะคะ ผัดรวมกับนี่ค่ะ อันนี้คือคุณสามีเขาปิ้งนอกบ้านนะคะ กระดูกหมูแล้วก็เนื้อหมูนะเป็นหมูสามชั้นนะหมูสามชั้น เขาไปปิ้งปิ้ง ส่วนเราก็เอามาทอดอีกรอบนะคะ แล้วก็ใส่ผักเข้าไปเนาะเสริมความอร่อยด้วยพริกกับกระเทียมนะคะ ง่ายๆเนาะง่ายมากนะคะ อันนี้เลยค่ะพริกกับกระเทียมนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ว่าผลสุดท้ายแล้วคือหน้าตาจะออกมาแบบไหนนะคะจะน่าทานน่าทานหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะคะ โอ้โหกลิ่นนี้แรงมากนะคะ กระเทียม <laughs> กับพริกนะคะ สุดยอดมากนะคะ อร่อยนะทำแบบนี้ก็ง่าย ๆแล้ว ง่ายสุดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วชีวิตก็จะชอบแบบง่าย ๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก แต่ว่าหอม หอมมาก <laughs> เดี๋ยวเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะ ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปเลยจ้า
You think I go out? You want me to go over there?
ว้าว น่าทานมาก มากินด้วยกันเลยค่ะ ผัดของเรานะคะ ยอดผักของเราแซ่บมาก ดูซิหน้าตานี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ มากินด้วยกันเลยนะคะ มากินผักของปีที่แล้วนะคะ ยอดผักนะคะ ใครที่ชอบกินนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ อาหารแบบง่ายๆนะคะใส่พริกเยอะๆ ใส่กระเทียมเยอะๆนะคะ สุดยอดมากแล้วนะ ดูบรรยากาศก็สวยงามมากนะคะ วันนี้ก็เอารูปถ่ายมาให้ดูด้วยแหละนะคะสวยงามมากค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ Love you all.